ครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ CBRE Podcast นะครับ ซึ่ง EP นี้อยู่กับผมมีนมินาเรศพิทยาศักดิ์งามนะครับ ปัจจุบันก็เป็น Assistant Manager Business Development ของ CBRE Retail นะครับ แล้วก็วันนี้มีนไม่ได้มาคนเดียว มินมากับทางพี่อ้อ พี่อ้อหรือดรจริยาถ้ำตรงกิจกุลนะครับ ปัจจุบันเนี่ยพี่อ้อก็ดำรงตำแหน่งเป็น Head of Retail and Group Transaction Management นะครับ สวัสดีครับพี่อ้อ
สวัสดีค่ะ
ครับด้วยความที่เราเนี่ยไม่ได้เจอกันมานานวันนี้เลยอยากเริ่มต้นด้วยบรรยากาศผ่อนคลายอัปเดต
อืม
ภาพรวมของตลาด retail ก่อนนะครับซึ่งต้องบอกว่าปัจจุบันตลาด retail เนี่ยมีความคึกคักมากนะฮะด้วยปัจจัยที่เป็นบวกจากภูมิภาค Southeast Asia นะครับแล้วเราจะสังเกตว่าตอนนี้มีแบรนด์ต่างๆ จากต่างประเทศนะครับที่เข้ามาขยายสาขาในไทยมากมายนะครับและแน่นอนว่าพื้นที่ที่ได้รับความนิยมคือพื้นที่ Prime Location
อืม
พื้นที่ Prime Location ก็ยังสามารถที่จะเรียกค่าเช่าได้สูงอยู่นะครับซึ่งปัจจัยที่ต้องบอกว่ามีส่วนในการขับเคลื่อน retail ในประเทศไทยก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวนั่นเองนะครับการลงทุนจากจีนถึงแม้ว่าจะมีแบบการชะลอตัวบ้าง จะสังเกตเห็นว่า บางพื้นที่เช่นรัชดา แต่ก่อนย้อนกลับไป 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยก็คือมีร้านหมาล่าเต็มเลยใช่
เยอะเลยใช่
ปัจจุบันก็คือมีปิดตัวลงบ้าง เซ้งกิจการบ้างแต่ก็ยังมีนักลงทุนจากต่างประเทศบางคนเนี่ยก็ยังมอง
ค่ะอืม ก็ยังมีอินเตอร์หลายแบรนด์เนาะเข้ามาค่ะ
ใช่ยังเห็น โอกาสในประเทศไทยอยู่นะครับ
อืมอืม
โดยพื้นที่ retail ในไทยตอนนี้เนี่ยกำลังจะมีพื้นที่เพิ่มขึ้นนะครับประมาณ 839,000 ตารางเมตรที่อยู่ในระหว่างก่อสร้างนะครับ
อืม
แล้วก็กำลังจะ launch เข้าสู่ตลาดนะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นรูปแบบ enclosed mall นะครับถึง 62%นอกนั้นก็จะเป็นพื้นที่ retail รูปแบบอื่นๆ เช่น community mall นะครับ หรือว่าจะเป็น hypermarket
ไฮเปอร์มาร์เก็ตอืม
ใช่ แล้วก็ที่สำคัญด้วยความที่พื้นที่ retail มันมีเยอะเนาะ ช่วงนี้เราได้รับ requirement จาก developer ทั้งคนที่มีพื้นที่มีที่ดินเปล่าๆหรือบางคนมีตึกนะครับ
มีที่ดินอยู่แล้วค่ะ
อยากจะทุบหรือบางคนอยากจะ
อืม
renovate
renovate
นะครับ เพื่อทำเป็นโครงการ retail เนี่ยค่อนข้างเยอะ แล้วด้วยความที่พี่อ้อก็เห็นการเปลี่ยนแปลงเห็น movement ของตลาดมาโดยตลอดนะฮะ ก็เลยวันนี้อยากจะชวนคุยเกี่ยวกับไฮไลท์ สมมติว่ามีเนี่ยจะสร้าง community mall สร้าง retail สักโครงการหนึ่งอะอยากให้พี่อ้อช่วยแนะนำหน่อยว่าอะไรคือไฮไลท์สำคัญแล้วก็เทรนด์สำคัญ ที่เราจะสามารถนำมาใช้ได้
ได้เลยค่ะก็จริงๆวันนี้ต้องบอกว่าเราชวนคุยกันสนุกสนุกเนาะ
ครับ
อาจจะไม่ได้มีข้อมูลสถิติตัวเลขกันเยอะมากนะแต่ว่าไฮไลท์ที่เมื่อกี้มีนถามอะค่ะก็จะมี4เรื่องด้วยกันที่วันนี้อยากจะเอามาเล่าเนาะเรื่องแรกก็คือเรื่องของ
ครับ อืม ครับ
Retail Tourism Industry ที่เมื่อกี้มีนมี
อืม
touch ไว้นิดหน่อยละ
การท่องเที่ยว ครับ
แล้วก็เรื่องที่2ก็คือเรื่องของ Health and Wellness Trend
ครับ
เนาะแล้วเรื่องที่3คือเรื่อง Sustainability
อืม
เรื่องที่4ก็ Place Making
ครับ น่าสนใจทุกหัวข้อเลย งั้นเดี๋ยวขอเริ่มต้นด้วยRetail Tourism Industry ก่อนดีกว่าพี่อ้อมันคืออะไร
ก็จริงๆ หลักๆ แล้ว Retail Tourism Industry มันเป็นแนวคิดนะคะที่ประสานระหว่างการท่องเที่ยวกับการจับจ่ายใช้สอย
ครับ อืม ครับ
หลักๆ ก็คือเป็นการกระตุ้นการ ใช้เงินของนักท่องเที่ยวนะคะ
ครับ
โดยจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวเนี่ยจริงๆ นอกเหนือจากการที่เขาเนี่ยเข้ามาเดินทางเข้ามาสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆ สถานที่ใหม่ๆ
ครับ
แล้วเนี่ย
ครับ
ก็เป็นการที่ให้เขาได้ใช้เงินจับจ่ายใช้สอย
อืม
ซื้อสินค้าซื้อบริการหรือแม้แต่การเข้ามา
ครับ อืม
กินข้าวรับประทานอาหารในร้านอาหารหรือว่าในคาเฟ่
อืม ครับ ครับ
food court หรือว่า street food ต่างๆนะคะ
ครับ
ซึ่งการที่นักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศเนี่ยมันทำให้เกิดการจับจ่ายใช้สอยเนาะ
อืม
แล้วก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจไปด้วย ทีเนี้ยมันก็จะมีเขาเรียกว่าตัวอย่างของลักษณะประเภทนี้อยู่
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นจตุจักร
อาตลาดจตุจักร
ตลาดจ๊อดแฟร์
อืมคนเยอะมาก
หรือว่าใช่หรือแม้แต่แหล่งการท่องเที่ยวหรือแหล่งการค้าอย่างเยาวราช
ครับ
หรือว่าบรรทัดทอง
ครับ
หรือแม้แต่ทรงวาด
อากำลัง happening เลยทรงวาดช่วงนี้
ใช่ทรงวาดนี่ตอนนี้กำลังมานะคะ ถ้าในเชิงของห้างสรรพสินค้าพูดอย่างนี้ดีกว่าว่ามันมีการสร้าง
ครับ
destination ที่ target ไปในส่วนของ retail tourism segment อยู่
ครับ
นะคะ ถ้ายกตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนก็อย่างสุขสยาม
อืม อืมๆ
ที่ไอคอนสยามเนาะซึ่งเขา represent ความเป็นวัฒนธรรมไทยโดยการเอาต่ลาดน้ำ
ใชๆมีสินค้าอาหารใช่ครับ
เข้ามาอยู่ในห้างเนาะแล้วก็มีนักท่องเที่ยวแบบเข้ามาอย่างชัดเจนเลย
เห็นภาพ ครับ
แล้วก็ในส่วนของ ห้างอื่นๆนะคะ ก็ยกตัวอย่างอย่างมีอควาเรียมเนาะ
ครับ
มี exhibition มี museum ต่างๆนะคะ
อืมๆ ครับ
ก็ทั้งหมดนี้มันคือการนำ element ของ destination หรือว่าการท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาผนวกกับการจับจ่ายใช้สอยด้วยเนาะ
อืม
จริงๆ อยากยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งพวกแบรนด์
ได้ได้ครับดีเลยครับ
แบรนด์ไทยที่ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์อาหารด้านอาหารเนาะหรือว่าเป็น local brand ต่างๆ ที่เป็น product อย่างเช่น
ครับ
เรื่องproduct เกี่ยวกับ health and wellness
อา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็บางแบรนด์เนี่ยเขาถือเป็นหน้าตาของประเทศไทยไปแล้วด้วย เวลานักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยก็อาจจะต้องแบบ
ซื้อกลับไปใช่ไหม
จอ งที่จะเข้ามาทานอาหารที่ร้านนี้เป็น
ครับ
signature อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
จริงๆก็ต้องบอกว่าความสำเร็จของ Retail Tourism Industry เนี่ยมันอยู่ที่การสร้างบรรยากาศ
อืม
อยู่ที่เรื่องราวที่ดึงดูดน่าสนใจนะคะให้กับโครงการ
ครับ อืม
ก็ถือเป็นการต่อยอด
อืม
ถือเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับโครงการ Retail ด้วย
อืมเห็นด้วยเลยครับ ซึ่งจริงๆ แล้วคำว่า Retail Tourism Industry มันสามารถใช้ได้ทั้งในระดับของสเกลใหญ่ๆ แล้วก็รวมถึงพวกโครงการสามารถนำหยิบมาใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย มันมีปัจจัยอย่างอื่นที่ต้องบอกว่าเป็นปัจจัยรอบข้างส่งผลกระทบ
อืม
ทางด้านการท่องเที่ยวพี่อ้ออยากให้พี่อ้อแบบช่วยอธิบายเพิ่มเติมหน่อยว่าอะไรบ้าง
จริงจริงๆปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับ Retail Tourism เนี่ยมันค่อนข้างเยอะ
ครับ
แต่ว่าถ้าเห็นหลักๆสั้นๆนะคะ
อืม
ก็คือเรื่องแรกเป็นเรื่องของนโยบายของรัฐบาล
อืม ครับ
ในการส่งเสริมการท่องเที่ยวคือไม่พูดไม่ได้เนาะเรื่องที่สองคือเรื่องฟรีวีซ่า
ใช่ ครับ
สำหรับการท่องเที่ยวบางประเทศเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวในประเทศต่างๆเนี่ยเข้ามา
ครับ
และเรื่องที่3ก็คือเรื่องของอัตรา แลกเปลี่ยนเงินตราเนาะจริงๆ
อืมอืม
ค่าเงินบาทลดค่าเงินบาทขึ้นเนี่ยมันก็เป็นส่วนที่ทำให้เกิดการจับจ่ายใช้สอย
ครับ
ของนักท่องเที่ยวที่อยู่ในประเทศเรา
อืมเห็นด้วยกับพี่อ้อเลย อันนี้ก็เป็นเรื่องของ Retail Tourism Industry นะครับ ต่อไปอีกไฮไลท์หนึ่งก็คือต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่เราได้ยินอยู่ในวงการ Retail คนข้างนอกวงการ Retail เองก็พูด
อืม
นะครับก็คือเรื่องของ Health and Wellness
อืม
คำว่า Health and Wellness กับ Retail อ่ะมันไปด้วยกันยังไงพี่อ้อ
ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยกระแสของการรักสุขภาพการดูแลสุขภาพ
ครับ
หรือว่าเรื่องของความเป็นอยู่ที่ดีนี่มาแรงมากจริงๆ
มาก
โดยเฉพาะ Gen Z ไหม
ใช่ Gen Y ก็ยัง
Gen กลุ่ม
พูดอยู่
Gen Y Gen Z ใช่ไหมคะ ก็จริงๆ ผู้คนให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเองแหละ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการกิน การนอน
ใช่
การออกกำลังกาย หรือว่าเรื่องความสวยความงาม
อืมอืม
สุขภาพกายสุขภาพจิตเนาะ ต้องบอกว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย CBRE Retail เราได้รับ Enquiry
ครับ
ที่เกี่ยวกับ Health and Wellness เนี่ยค่อนข้างเยอะเลย
อืมอืมอืม
หลายๆแบรนด์เนี่ยนอกเหนือจากการที่เขาเข้ามาต้องการขยายสาขา
ครับครับ
แล้วนะคะ มันก็ยังมีเรื่องของการออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ
อืม
ออก service ใหม่ๆ หรือคอนเซปต์ใหม่ๆเนาะ
ครับ
ที่เกี่ยวกับสุขภาพเยอะแยะมากมายเลย
ครับ
อย่างคอนเซปต์ใหม่ที่น่าสนใจเนี่ยหลายคอนเซปต์ถูกใส่ลงไปใน flagship store
อืมอืมอืม
ของแบรนด์ต่างๆด้วยเนาะหรือแม้แต่โครงการใหม่ๆที่เริ่มเปิดหลังๆเนี่ย
ครับ
ก็มีเรื่องของ wellness แล้วก็ well-being
อืมอืม
เข้ามาด้วยเนาะจริงๆตัวอย่างที่ น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งที่พี่อยากยกตัวอย่างก็คือเรื่องของการจับมือระหว่างโรงพยาบาล
อืม
กับ retail developer เราจะเห็น
ศูนย์การค้าโครงการใช่ไหมครับ
ใช่เราจะเห็นว่าคลินิกสุขภาพเนาะของโรงพยาบาลเนี่ยเข้ามาเปิดในห้างเยอะเลย
ครับ อืมอืมอืม
อ๋อซึ่งต้องบอกว่าในหลายๆโครงการเนี่ยมันชูจุดเด่นในเรื่องของสุขภาพ
อืม
มากขึ้นนะคะเป็นการครบวงจร
ครับ
ก็มันมีกิจกรรมมีเวิร์กช็อปเยอะเลยไหนเรามีกิจกรรมเวิร์กช็อปอะไรใหม่ๆบ้างก็จะมีพวกโยคะ
ใช่ไอบาส
มี ice bath แล้วก็มีเรื่องของ
อ่า
sound healing ต่างๆ ดนตรีในสวนอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเหล่านี้มันก็จะเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับมุ่งไปทางด้านของสุขภาพเนาะ
อืม
โครงการที่เน้นด้านนี้ที่มีตัวอย่างให้เห็นก็อย่างเช่นเกสร Urban Retreat
อ่าใช่
หรือว่า EKM6 เป็นต้น
ครับ ที่ตรงเอกมัยใช่ไหมครับอืมอืม
อืมใช่ค่ะใช่ค่ะ
จริงๆ เรื่องของ Health and Wellness เนี่ยจากแต่ก่อนอาจจะแบบเป็นลักษณะทางกายภาพเนาะแต่ปัจจุบันมันมี element ที่แบบอยู่ข้างในเรื่องของจิตใจเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยที่แบบคนสมัยใหม่อะดูแลสุขภาพทั้งกายทั้งจิตกันมากขึ้น
อืมอืม ใช่มันเป็นเรื่องไลฟ์สไตล์แล้วอะเนาะอืมค่ะ
ใช่ใช่ครับจริงๆก็สามารถนำหยิบไปใช้ได้ทุกเกือบทุกโครงการเนาะทีนี้เรามาพูดถึงไฮไลท์ต่อไปดีกว่านะครับก็คือเรื่องของ sustainability หรือความยั่งยืนพี่อ้อก็เป็น wording ที่แบบได้ยินมาบ่อยมากทั้งในระดับประเทศเราแล้วก็ระดับ global คราวนี้ความยั่งยืนกับการเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมกับเรื่องของ
อืม
retail อ่ะมันไปด้วยกันยังไง
โอเค คือจริงๆต้องบอกว่าเรื่องของ sustainability อะค่ะ มันเป็นเรื่องที่เราพูดกันมาอยู่เรื่อยๆเนาะ
ครับ
ถ้าย้อนกลับไปในอดีตจะเห็นว่าภาคอสังหาริมทรัพย์ในภาคส่วนต่างๆเลยเนี่ยก็ให้ความสำคัญจริงจังนะคะ
อืม ครับ
อย่างในวงการ retail เองเนี่ยกระแสเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่พูดถึงไม่ได้ละเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆจริงๆนะคะ
อืมอืม ครับ
แม้ว่าในประเทศไทยเราเองเราอาจจะยังไม่ได้เห็นว่า ความเป็นรูปธรรมของ sustainability มากนักเนาะแต่ก็ต้องบอกว่าเรื่องของ sustainability เนี่ยถูกใส่เข้าไปใน business plan ของทั้งฝั่ง
อืม
retailers และฝั่ง
ครับ
retail landlord ด้วย
อา
นะคะ จริงๆต้องบอกว่า เรามีแผนก CBRE Sustainability อยู่เนาะซึ่งเขาจะมี expert ในการที่จะคอย
ครับ
support landlord ให้ความช่วยเหลือในเรื่องของ การวางแผน sustainability สำหรับ building สำหรับตึกนะคะ
ครับ
คือหลักๆวันนี้พี่จะมาพูดถึงเรื่องของ sustainability ที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจของ retail
ครับ
ซึ่งมันจะมีอยู่ทั้งหมด 3 แกนหลักๆด้วยกัน
อืม
แกนแรกเนี่ยก็คือเรื่องของ environment
ครับ
ก็คือเรื่องสภาพแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นการปกป้องรักษาหรือแม้แต่ทดแทนสิ่งที่สูญเสียไป
ครับ
เรื่องที่ 2 คือเรื่องของโซเชียล
อืม
นะคะ ก็คือการพัฒนา เขาเรียกสังคมและสิ่งแวดล้อมเนาะ
ครับ อืม
มีการสร้างโอกาสให้กับชุมชน
ครับ
การสร้างความเท่าเทียมกันให้กับคนในสังคมที่เราอยู่
ครับ ครับ
เรื่องสุดท้ายเลยคือเรื่อง human
อืม
human ก็คือคน
ครับ
เนาะการพัฒนาคนโดยเริ่มตั้งแต่การปลูกจิตสำนึกในเรื่องความยั่งยืน
อืม ครับ
รวมไปถึงการทำเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของ sustainability ที่นำเข้ามาพัฒนาโครงการ retail กันบ้าง
ครับ
ที่เราเห็นได้ชัดเจนมีทั้งหมด 4 เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกคือเรื่อง green building
อืม
เนาะ green building design
ครับ
การออกแบบโครงสร้างสถาปัตยกรรมต่างๆ ที่เน้นเกี่ยวกับความยั่งยืน
อืม
ตั้งแต่โครงสร้างเลย
ครับ
เรื่องที่ 2 คือเรื่องของ resource efficiency นะคะ
ครับ
คือการใช้ทรัพยากร ไม่ว่าจะเป็นน้ำพลังงาน หรือว่าวัสดุต่างๆ
ครับ
เรื่องที่ 3 คือเรื่องของ circular economy
ครับ
ก็คือการ recycle upcycle
อืม
reuse เพื่อลดขยะเพื่อลดการสิ้นเปลือง
ครับ ครับ
เรื่องสุดท้ายค่ะ community engagement ก็คือการที่สนับสนุนให้ เขาเรียกว่าชุมชนมีส่วนร่วมให้มากขึ้นทั้งนี้ก็เพื่อเน้นในเรื่องของการพัฒนาอย่างยั่งยืนที่แท้จริง
อืม ครับ ครับ อืม
ซึ่งองค์กรภาคธุรกิจ retail เนี่ยเราก็จะเห็นตัวอย่าง ในตลาดเนี่ยมากมายเลย วันนี้พี่ยกตัวอย่างให้ฟัง
ดีดีเลย
ก็คือขอยกตัวอย่างจากภาคของ retail
ครับ
retailer สักหนึ่งตัวอย่างนะคะ แล้วก็
ได้
retail developer สักหนึ่งตัวอย่าง
ครับ
อ่ะ อันแรกก่อน retail developer ที่เราต้องพูดถึงก็คือกลุ่ม Central Retail เนอะที่เขาตั้งเป้าในเรื่องของการเป็นองค์กรต้นแบบ
อืม ครับ
เรื่อง Green and Sustainable Retail
ครับ
ซึ่ง เขาจะทำแบบเต็มรูปแบบเลย แล้วก็เป็นเจ้าแรกในเอเชียด้วยนะคะ
ครับ
เขาเรียกว่ามีจุดยืนในเรื่องของการพัฒนาสิ่งแวดล้อม การทำธุรกิจควบคู่กันไป
ครับ
นะคะ เขามีการออกกลยุทธ์ที่เรียกว่า
อืม
CRC Renew
ครับ
ก็เป็นเรื่องของการเน้นนะคะในเรื่องของการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก โดยการที่ใช้ผลิตภัณฑ์ทดแทน
อืม
หรือพลังงานทดแทน
ครับ
หรือแม้แต่การเพิ่มพื้นที่สีเขียว
อืม
การบริหารจัดการขยะนะคะ หรือว่าการที่เขาเรียกว่าการนำบรรจุภัณฑ์
ครับ
ต่างๆ ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมาใช้
อืม
นะคะ ตัวอย่างที่ 2 เป็นตัวอย่างด้านฝั่ง retailers บ้าง
อา
แบรนด์อย่าง McDonald's
ครับ
เนาะที่ผ่านมาเขาเพิ่ง launch คอนเซปต์ใหม่ เขาเรียกว่า Green Concept Store เนาะจริงๆเราก็เพิ่
อื ม เพิ่งไปกันมาตรงพระรามสองครับ
งไปงานมา ใช่ ก็จริงๆ Green Concept Store เนี่ยถูกใช้ในทำเลศักยภาพ
ครับ
หลายแห่งของ McDonald's นะคะโดยเขาเน้นในเรื่องของการออกแบบที่คำนึงถึงสภาพแวดล้อม
อืม อืมครับ
เรื่องของการประหยัดพลังงาน
ครับ
นะคะ มีการเพิ่มในส่วนของ Green Pavilion เข้าไป วันนั้นที่เราไปเรามีอะไรบ้าง มีเรื่องของโซลาร์เซลล์
มีแบบ
มีเรื่องของ EV Charger Station
ใช่ที่จอดรถสำหรับปั่นจักรยานอา
จุดจอดรถจักรยานเป็นต้นนะคะ แล้วก็ระบบต่างๆที่อยู่ภายในร้านเนี่ยก็เป็นระบบที่เขาเรียกว่าลดอุณหภูมิ
ครับ
แล้วก็ รักษาสิ่งแวดล้อมเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วย
ครับ
รวมไปถึงเรื่องไฮไลท์ก็คือเรื่องของการลดการใช้พลาสติกด้วย
อืมสำคัญอืมใช่ซึ่ง3เรื่องที่พี่อ้อเล่ามาเนี่ยก็มีอีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือเรื่องของ placemaking
อันนี้ต้องให้มีน
ได้อ่ะเดี๋ยวมินแชร์ให้ฟังจริงๆเรา
แชร์หน่อย
placemaking กับ retail อ่ะ อยู่คู่กันมานานแล้วแต่ในปัจจุบันน่ะเราจะต้องทำให้มันมีความเห็นภาพมากยิ่งขึ้น
อืม
นะครับเรา placemaking คืออะไรมันคือกระบวนการการออกแบบที่คำนึงถึงความยั่งยืน
อืม
นะครับการมีส่วนร่วมแล้วก็ประสบการณ์ที่ดีกับลูกค้าลูกค้าก็คือคนที่เข้ามา
อืม
ในมอนั้นๆนะครับซึ่ง สิ่งที่สำคัญ3องค์ประกอบของ placemaking เนี่ยก็คืออย่างแรกคือการสร้างบรรยากาศที่เป็นเอกลักษณ์ครับ คือเวลาเราออกแบบสถาปัตยกรรมนะครับเราจะต้องชูจุดเด่นของ สิ่งแวดล้อมที่อยู่ข้างๆขึ้นมานะครับสองคือการเพิ่มการมีส่วนร่วมของชุมชนนะฮะการออกแบบพื้นที่เราก็เปิดโอกาสให้คนที่อยู่ในชุมชนรอบข้างเนี่ยสามารถเข้ามามีส่วนร่วมกับทางโครงการได้นะครับสามก็คือการใช้พื้นที่อย่างยั่งยืนนะฮะเป็นการใช้พื้นที่เนี่ย
อืม
ให้มีความหลากหลายทางด้านฟังก์ชันมากยิ่งขึ้นเช่นมีการจัดเวิร์กช็อปนะครับการจัดตลาด market
อีเวนต์
นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้จะทำให้โครงการมันมีความ active มี movement แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะส่งเสริมให้โครงการเนี่ยสามารถอยู่ได้ในระยะยาวใช่ไหมครับพี่อ้อ
จริงๆเขาเรียกว่ามันไม่ใช่เรื่องของการแค่ปล่อยพื้นที่เช่าอย่างเดียวเหมือนสมัยก่อนละ
อืมเดี๋ยวนี้ commercial อย่างเดียวได้ไหม
มันไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ก็จริงๆหลักๆของ placemaking เนอะพี่สรุปคร่าวๆก็คือว่ามันเป็นเรื่องของการวางคอนเซ็ปต์ตั้งแต่ต้นเลย
อืมใช่
มันสำคัญตรงนั้น
ครับ
แล้วก็เราก็ค่อยวาง element วางโปรแกรม
อืม
ที่สอดคล้องกับคอนเซปต์ของเราเกิดขึ้นเป็นเขาเรียกว่าเป็นการเอา
ครับ
retail เข้ามาใส่ใน community หรือการสร้าง
ถูก
community ใน retail
ใช่ เดี๋ยวขอสรุปอย่างนี้แล้วกันนะครับ วันนี้เราพูดถึงทั้งหมด 4 ไฮไลท์นะครับ อย่างแรกคือเรื่องของ Retail Tourism Industry นะครับ อย่างที่ 2 ก็คือเรื่องของ Health and Wellness
Health and Wellness Trend
ใช่ 3 ก็คือเรื่องของ
Sustainability
ใช่ครับ แล้วก็สุดท้ายคือเรื่องของ Placemaking นะครับ ซึ่งเชื่อว่าคุณผู้ฟังทุกท่านเนี่ยจะสามารถหยิบ บางประเด็นไปใช้ในการพัฒนาโครงการได้อย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทางพี่อ้อมากๆนะครับ ที่มาร่วมแบ่งปันไฮไลท์แล้วก็คอนเซปต์ในการทำโครงการนะครับ รวมถึงปัจจัยที่จะทำให้โครงการเนี่ยอยู่ได้อย่างยั่งยืนด้วย
ต้องขอบคุณมินเช่นกันนะคะ
ครับ ครับ และในส่วนของ topic หน้าเราจะมีการพูดคุยแบ่งปันเรื่องอะไรก็สามารถติดตามได้ใน CBRE Podcast นะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ